น้ำแข็งแล้วก็หลาย ๆ คนตาลุกวาว คือป้ายแดง ๆ ที่บอกว่าเซลล์ <laughs> แล้วยิ่งถ้าเกิดบอกว่าเป็นเซลล์
โอ้โฮ
90% นี่ไง
เกือบให้ฟรีเลยนะ
ถึงบอกว่าคือลดราคากลางปีแบบนี้ลดสูงสุดถึง 90% ค่ะ
ฮะ
กับสินค้าส่งออกมากมายคุณภาพดีนะคะ ได้มาตรฐานระดับประเทศ อยากชวนไปช็อปค่ะ ไปที่งานนี้เลย Mid Year Grand Sales แล้วจัดเนี่ยเริ่มวันนี้เลยนะ
อ๋อเหรอดี
20 ไปจนถึง 29 มิถุนายน 2568 ค่ะ ไปได้เลยที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ อยู่ตรงข้ามศาลอาญาที่ถนนรัชดาเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สนับสนุนให้คนไทยหันมาใช้สินค้าไทยสินค้ามีคุณภาพค่ะ เดี๋ยวไปช็อปกันและเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามข่าวต่อค่ะ
ครับ
ลดราคากลางปีสูงสุดถึง 90% ในงาน Mid Year Grand Sales วันที่ 20-29 มิถุนายน 2568 ณ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญา เพื่อช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจ และสนับสนุนให้คนไทยหันมาใช้สินค้าไทย อาทิ เสื้อผ้าส่งออกจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง เครื่องหนัง เครื่องประดับ ผ้าไหม ของใช้ภายในบ้าน ของฝาก และสินค้าโอท็อปจากทุกภูมิภาค มางานเดียวได้ช็อปสินค้าครบวงจร แล้วพบกัน